จะมาที่นี่กรุณาสำรวจเส้นทางห่อข้าวห่อน้ำมาให้ดี เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ธรรมชาติ เราเดินทางแบบ exclusive มากๆในทริปนี้นะจ๊ะแม่สาวน้อย นี่คือหนทางแห่งนักสู้ เธอจะไปดูวิวสวยๆ เธอต้องเดินผ่านทางนี้นะจ๊ะแม่สาวน้อย แล้วฉันกำลังเดินตามลุงหนวดไป และฉันหวังว่าประสบการณ์ในครั้งนี้จะทำให้ฉันเป็นยอดของนักสู้นะจ๊ะ โอ้ยลุงหนวดเธอไปไกลมากๆ รอเจสซี่ด้วย โอ้ว้าว เป็นยังไงบ้างที่รักของเจสซี่บรรยากาศวันนี้ อาจจะมีเสียงลมเสียงคลื่น แต่ว่ามันคุ้มมากๆสำหรับการชมวิวในตอนนี้นะจ๊ะ เธอเห็นไหม ด้านหน้าของฉันนั้น โอ้ว้าว สุด exclusive ไหมมันเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ล้วนๆ นี่คือเกาะ Sardegna ของประเทศอิตาลีนะจ๊ะที่รัก ฉันจะพาเธอชมแบบ exclusive กันเลยทีเดียวแล้วนี่คือรวมๆของทริปในวันนี้นะคะ เกาะแห่งนี้เดินทางมาลำบากมาก เพราะว่าอะไรเธอรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและเส้นทางในการเดินลงมานั้น มันเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวเลี้ยวลดแล้วก็สถานที่แห่งนี้น้อยคนมากที่จะรู้จักนะจ๊ะ ท่ามกลางโขดหินนะจ๊ะที่รักของเจสซี่ฉันอาจจะต่อสู้กับลมทะเลนิดหน่อย แต่ว่าฉันอยากให้เธอเห็นข้างหลังของฉัน โอ้ มันสวยมากๆ แล้วฉันจะถ่ายทอดวิวทั้งหมดให้เธอดูในวันนี้ เราจะเดินลอดเลาะก้อนหินไปอีกสักฟากหนึ่งของหาดนะจ๊ะ แล้วเราจะดูกันว่าวิววันนี้มันจะอลังการกันสักแค่ไหน และที่ฉันยืนอยู่ณตรงนี้นะจ๊ะที่รักของเจสซี่เธอดูสิ คลิปนี้อาจจะมีเสียงที่สอดแทรกเพราะมันเป็นเสียงธรรมชาติ แต่ฉันอยากจะบอกว่ามันคุ้มกับการเดินทางมากๆ ฉันใช้เวลาเดินทางมาที่นี่ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงจากที่พัก แต่ว่าวิวมันสุดคุ้มมากๆ น้ำนี่ใสสะอาดยังกับแก้วนะจ๊ะที่รัก ท่านผู้เชี่ยวชาญบอกฉันว่าเกาะแห่งนี้เป็นเกาะแบบส่วนตัวส่วนตัวนะจ๊ะ ใครที่จะมาที่นี่กรุณาสำรวจเส้นทางห่อข้าวห่อน้ำมาให้ดี เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ธรรมชาติสุดๆ ไม่มีร้านค้าไม่มีบาร์ beach หรือ beach bar โอ้นั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเธอได้เรียนรู้และอยู่กับธรรมชาติแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีผู้คน ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดนอกจากสิ่งที่อาศัยกับธรรมชาติ เช่น สัตว์น้ำทะเลหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าเธอมา เส้นทางนี้โปรดระมัดระวังเดินด้วยความระมัดระวังนะจ๊ะ เพราะว่าเธออาจจะหกล้มตีลังกาและอาจจะบาดเจ็บได้เพื่อความ safety นะจ๊ะ หวังว่าเธอจะสุขสมหวังในวิวของวันนี้สำหรับวันนี้เจสสีต้องลาทุกท่านไปก่อนและฉันหวังว่าพวกเธอจะ enjoy ในวิวทิวทัศน์ของเกาะแห่งนี้ Exclusive มากๆ เธอดูนั่นสิ เรือแล่นไปแล่นมา ว้าว โอเค ได้เวลาจากไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย